สวัสดีจ้าพี่น้อง เจอกันอยู่สวนมะเขือเทศ ไชยาบ้านนาขามเด้อ มื้อนี้ออกมาสวนตอนสายๆ พากันมาลกหญ้าเสียหญ้าอีกตามเคยพี่น้องเอ้ย วันนี้มีข่าวดีจักหน่อยเด้อมื้อนี้ ได้รับข่าวดีจากลูกชายอยู่ เมื่อวานนี้ลูกชายไปส่งมะเขือเทศ เพิ่นว่า มีคนอยากได้เริ่มอยากได้มะเขือเทศแล้วเพิ่นว่า เริ่มขายง่ายแล้วพี่น้องเอ้ย ราคาก็ยังบ่ขึ้น แต่ว่าก็ขายง่าย เริ่มขายง่ายแล้ว เอามะเขือเทศของลูกสวนไปเมื่อวานนี้ก็ขายหมด เริ่มมีแฮงใจจักหน่อยตาไซเราเอา
เริ่มมีแห้งลกหญ้าจักหน่อยครับ
<laughs>
ถ้าขายบ่ได้บ่ลกคนหญ้าพุ่นแหละ
เบิดแฮงแล้วเว้า
บ่มีกำลังใจเนาะ นี่ลกหญ้าในหลุมครับ หมอได้มีบ่งเบิ่งบ่งมือพร้อมบ่งกันละมีเด้ มีบ่งอยู่มีหนอน เลาะดูหนอนด้วย
เบิ่งเด้อพี่น้องเราทั้งสองทั้งก้มทั้งคาน
โอ้สวยแสดงเงิน
ทั้งสองทั้งก้มทั้งคาน
นี่คือเกษตรกรครับ เวลาเขาไปซื้อของในสวนเขาก็เลยบ่ต้องเขาบ่อยากเอาเปรียบเกษตรกรครับเขารู้จักอยู่ว่า เฮ็ดแล้วมันเมื่อย <laughs> เขาก็ต้องซื้อตามตลาดขึ้นลงครับ เขาสิบ่เอาเปรียบไทสวนครับผม เพราะว่าเขารู้จักว่าการเฮ็ดนี่มันเมื่อยครับ เพื่อสิได้ผลผลิตแต่ละสวนครับ
นี่หน่วยนี่
ถ้าราคาขึ้นเขาก็ขึ้นให้นำเลย
ใส่ หน่วยนี้ออกเลยนะอ่ะ
อ่านั่นล่ะมันมัน
มันอยากมันสิเน่า
นั่นล่ะมันอันนี้บ่งเจาะครับ
มงมงเจาะมัน เดี๋ยวมันสิลามไปใส่หน่วยอื่น เนี่ยอันนั้นก็เจาะแล้วนะ
มีแน่อยู่ครับเห็นนั่นอยู่ เพราะว่าบ่งมันลงครับ
มีเนี่ยเราก็ต้องปิดออกเนาะ
เออปิดออกแต่งไปนำ
แต่งไปนำ
มันก็บ่บ่ปลอดบ่ปลอดสุต้นเนาะมันก็มีแน่บ่ง เจาะ
นี่แหละที่ต้องได้คานนี่พี่น้อง ที่จะใส่ละคาน เพราะว่ามันสิเห็นชัด <laughs> ต้องคานไป
คานไปน้ำลกหญ้าไปน้ำครับ
นี่ อันนี้เราก็เก็บถิ่มเนี่ย ปิดถิ่มเลย
หญ้าในหลุมก็มี
อืม
ลกหญ้าไปพร้อม
บงเห็ดแล้วมันก็สิเน่าเนี่ย
เอาก็เป็นไห้เป็นโรคเด้
เก็บออกเฮ็ดให้เป็นโรค เดี๋ยวมันสิไปลามใส่อันตัวอื่น คานถึงจะเห็นชัดแต่ใส่แล้ว
ไม่คานไม่เห็น
น้ำหยดก็ดีอย่างนี้แหละพี่น้อง ขึ้นน้ำไปด้วย แล้วก็ทำงานไปด้วย น้ำปุ๋ยเราก็ปล่อยไปกับสายเลย เราก็ได้ทำงานไปด้วย
ถ้าน้ำหดก็ได้หดน้ำแตะน้ำนะครับบ่ได้เฮ็ดงาน ถ้าน้ำหยดเราก็ได้เฮ็ดนะ
สมัยสมัยปลูกน้ำหดก็ต้องสมัยโบราณเนาะ
อืม
ก็ต้องรดน้ำ ก็ต้องได้สระน้ำเขารดของเรา สมัยใหม่ก็สบายหน่อย ใส่น้ำหยดเลย แล้วก็ปล่อยไป ปุ๋ยก็ปล่อยไปกับสายเลย ไปกับน้ำเลย
หญ้าเหนียวครับตัวนี้อยู่ในหลุม หลุมมะเขือเทศ
นี่ละหญ้านี่ละ มันรกยาก เราใช้มีดเลยแต่ใส่ เอาใส่หน่วยนั่นคือแดงแล้วนะ แดงเพราะสีเน่าหรือแดง
แดงใส่บ่งเจาะเลย
ฮะ เอาออกเลยนะ แดงๆนะ
ถ้าแดง
มันคือแดง
มันมันยังบ่ฮอดเวลาสุกนะ
นี่หั่นนะเฮ้ยนะ แดงๆนี่เห็นบ่ น่ะ ตรงเฮานี่ ตรงเฮาซ่องเฮานี่
นี่บ่
บ่บ่บ่ ซ่องทางหน้าพุ่น เออ หั่นแหละหั่นแหละเออ
ข้างหน้านี่บ่
แดงสุกหรือแดงหยัง
แดงสุก โอ้เริ่มสุกแล้ว
โอ้ อืม เริ่มสุกแล้วพี่น้อง
โอ้ยนอนเจาะ
อืม มีอันเจาะมันล่ะมันก็เลย
อืม ถ้ามัน นอนสิเจาะไปนี่
อืม
ถ้ามันสุก สุกก่อนหมู่
มันยังบ่ถึงเวลามันดอก
ยังบ่ถึงเวลาสุก
ประมาณกลางเดือนหน้าพุ่นล่ะ มะเขือเทศยายากับตะไคร้รอราคาอยู่พี่น้องเอ้ย
ยังไม่สุกง่าย
บ่สุกง่ายดอก
<laughs> รอราคาครับ รอราคาก่อนนะจ๊ะ โอ้หญ้ายาว ใหญ่
พี่น้องคนใดเบิ่งนะ มีคนปลูกมะเขือเทศอยู่บ่เนาะพี่น้อง มีคนกำลังที่สิออกพร้อมกันอยู่บ่เนาะ ขอให้ช่วงที่ออกนะบางๆเด้อ อย่ามีสวนออกที่ออกหลาย พร้อมกัน
บ่มีหรอก เพราะดวงเฮากะ อืม สุกแต่เน่า
อืม
บ่งเจาะ
มีบ่งเจาะมัน
บ่แม่นสุกโดยธรรมชาติเนาะบ่ฮอดยังบ่ฮอดขวบนะ
อืม บ่ฮอดเวลาสุก ยังบ่ถึงเวลาสุก
ยังไม่ถึงเวลา
ที่จริงนี่แบบอันนาๆนี่เราต้องแต่งใบเนาะ
อืมบ่งจังบ่
อืม
แต่เราบ่มีเวลา
หมดแมงจัง
ไม่มีเวลาแต่ง
บ่อันเฮ็ดมันได้ ให้มันอากาศถ่ายเทสะดวกหลักการมัน แต่ว่าเราบ่มีเวลาพี่น้องเอ้ย
อืมถ้าถ้าจ้างเราก็เบิดหลาย
อืม
เราก็เลยบ่จ้าง
สิจ้างก็เบิดเงินหลายแล้ว
ก็เลย
ก็เลยเอาเท่าที่ได้
ก็เลยไม่ต้อง อืม
นี่เราแต่งออกมันก็สิบางเด้พี่น้อง
มันบงก็สิบ่อยู่
อืมเราจะต้อง
พวกหนอนพวกหยังก็บ่มีหม้องอยู่ถ้าเราแต่งได้
แต่งอืม ให้มันโล่งอากาศถ่ายเท มันก็จะโล่ง
แต่งใบออก ตรงนี้มีบงครับเน่าหลายหน่วยอยู่
อืม โล่งเห็ด
บงเห็ดมันสิเน่า เป็นแผลก็เลยแต่ใส่แต่แต่งออกจักหน่อยเด้อแต่งใบออกก่อนบ่เป็นหยังครับแต่งใบคือใบบักแตงนะตัดออกมันก็โป่งไว้คือเก่าก็โป่งใบใหม่ไปเรื่อยๆใบหน่อยมันก็โป่งซ้อนขึ้นมาคือเก่าครับแต่คันแต่งได้แต่งให้บางๆครับ
ถ้ามีเวลาเนาะ
แต่งมีเวลาแต่ง แต่เฮาคั่วต้นคั่วนี่มันก็ยังเวลาบ่พอครับมันหลายเนาะถ้ามันหน่อยเฮ็ดเฮ็ดหน่อยก็พอดีคั่วได้ก็แต่งไปนำครับ
หมื่นต้นพี่น้องเอ้ย มีแต่ไส้เนี่ยเราปลูก เขาเจ้าไทลูกสวนเขาเจ้ายังว่า บ่มีไผกล้าปลูกคือเจ้าดอก
ใส่เฮ็ดหลายเลย
เพราะว่าแค่สามสี่พันเนี่ยก็ว่าหลายเหลือเกินแล้ว
สี่พันก็สุดยอดแล้วเขาเจ้าว่าจะใส่บายหมื่นเลย
ส่วนมากเขาเจ้าเฮ็ด พันกว่าสองพันประมาณนี้ แต่ใส่บายหมื่นเลย ฟาดหมื่นต้น โอ้
ถ้าเป็นราคาก็โอ้ my god ถ้าว่าเป็นราคาก็โอ้ย
<laughs> ไม่รู้จะไปขายที่ไหน ลูกชายเว้า ถ้าไปขาย ลูกชายว่า โอ้ จะสิไปขายไสเด้ ภาวนาขอให้เป็นราคาเด้หมอว่า ให้ตลาดขาดแหน่
มันก็บ่แน่นอนเนาะเรื่องของตลาดเนาะ
ราคาบ่แพงปานใดก็ขอให้ขายง่ายพี่น้องเอ้ย ให้ได้ขายเบิด
ผู้ใดได้บักเขือเทศน้ำแต่ไส้มาเอาเลยครับเด้อประมาณเดือนหน้ากลางเดือนกุมภาออกแน่นอนขายในสวนก็ขายเด้อครับ
เผื่อว่ามี เผื่อว่ามีพ่อค้าเบิ่งเนาะ พ่อค้าเบิ่งก็มารับในสวนเลยเด้อพี่น้อง
เออ ใช่ครับขายคือเก่า
มารับได้เลย
ลูกชายเพิ่นก็ไปขายอยู่ขายอยู่สวนก็ขายเขามันออกหลายกับปันกันไปขาย
หรือว่า
ถ้าใครมีลูกค้า
เพื่อนๆคนไหนอยากมาเที่ยวสวนมาเล่นสวนก็ได้เด้อพี่น้องเด้อช่วงนี้ อยากมาเล่นสวนมะเขือเทศก็มา มาเล่นนำกัน
มีเวลาว่างอยู่เขาแนะนำเนาะวิธีการหากระเจ้าเคยปลูก
อืม หาเขาเจ้าเคยปลูก ยาย่ากับตาไซบ่ไปไสดอกพี่น้อง
เอา
วนเวียนอยู่กับนี่ล่ะ
จะหาลองปลูกเฮาก็ได้
อยู่กับสวนมะเขือเทศนี่ล่ะ บ่ได้ไปทางใดดอก เพื่อนๆพี่ๆคนไหนว่างก็แวะมาเลี้ยวมามาเที่ยวมาชมมาเล่นได้
ตอนนี้บ่ได้ไปไสแล้วครับ คั่วของเจ้าของก่อน งาม ให้มันถืกใจพ่อค้า เวลาเขาเจ้ามาซื้อก็โอ้ยขายง่ายครับมันงาม มันขี้ร้ายเขาเจ้าก็บ่อยากได้ครับ คือเฮานี่ล่ะไปซื้อของมาขาย คือใส่ใจเฮาว่าเฮาไปซื้อมาขายเฮาก็บ่อยากได้ขี้ร้ายมาขายคือกัน เขาเจ้าก็คือกันครับก็เลยคั่วให้มันงามๆให้มันถูกใจผู้มาซื้อซะเฮาก็ได้มันจั่งได้ขายดีครับผม แต่งใบออกครับ เห็นบามันก็เห็นหมากพร้อมครับแล้วก็วงนอนก็บ่ปานใดเด้เราแต่งใบ มันก็มีหม้องส่วนปานใด
ค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ พบกันแค่นี้ก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ
สวัสดีครับ